สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้นะคะรถสิพาเข้าในปารีสเด้อค่ะ แต่ว่ารถสิพาเข้าไปหยัง ตามรถไปเบิ่งเด้อค่ะ ไป ไปค่ะ ไปไปเบิ่งดูพี่น้องรถน่ะเป็นคนขี้ลืมด้วยความสะเพร่าของเจ้าของลืมกุญแจไว้ในรถผัวบัดนี้ซั่วสิออกห้องได้เกือบออกห้องบ่ได้ โทรหาลุงให้มาเปิดห้องให้ซั่วสิได้ออกไป สรุปว่าสิฮอดปารีสบ่ค่ะ ตามไปเบิ่งกันเลยค่ะ ไป เอาคือแพงแท้
กินกับขนมเสร็จแล้วแถวเขาจะไม่เอา
เอาบุเอาเนี่ย
แม่สียาย กินมืออื่น สิกินมืออื่นเลย
Ça c'est อะไร ça c'estอะไร c'est je je fais. Oui, l'ail.
Ah, de la maison?
Oui, c'est ça.
Easy bat.
ยี่สิบบาท มาถึงบ้านแล้วจ้ะเบิ่งได้อิหยังมา ได้ไม้กวาดค่ะไม้กวาดนั่นมีผู้ซอยมาซอยเก็บของค่ะ <laughs> C'est quoi? Tu veux aider? Hein? Tu veux aider là? มาถึงบ้านปุ๊บก็มีผู้ช่วยมาช่วยเก็บของเลยนะคะเนี่ย <laughs> อะกะรถก็มาฮอดบ้านแล้วเด้อค่ะ ที่รถบอกว่ารถสิพาไปเบิ่งหยังอยู่ในปารีสเนาะ พอดีว่ารถอะไปสั่งอิหยังมานะคะ นัดรับอยู่ในปารีสค่ะ ใกล้ๆอ่าคุ้มสิบสามคือว่าร้านเอเชียคือไชน่าทาวน์บ้านเฮาอะเนาะ เดี๋ยวรถสิให้เบิ่งเนาะ แล้วก็รถก็ได้ไปซื้อของมาพร้อม นี่อิหยังอยากรู้บ่เดี๋ยวจะแกะให้เบิ่งเด้อค่ะ นี่เลยค่ะชาดาอิหยังเนาะ ปลาแดกนี่เองจ้าปลาแดกค่ะชีวิตนี่นะคะอยู่ไสก็อยู่ได้ถ้ามีปลาแดกเด้อค่ะขาดปลาแดกบ่ได้เลยเนาะรถสั่งมาสิบสองขวดเด้อค่ะมาเพื่อหมู่สองขวดเนาะเพิ่นฝากสั่งเนาะ แล้วก็มีรสดีรสหมูค่ะแล้วก็ พริกทอดแม่อีพิมพ์นะคะที่กำลังดังนะคะอันนี้ซื้อมาแปดยูโรนะคะ รสดีกะห่อละแปดยูโรค่ะปลาร้าแม่เหรียญเนาะเพิ่นบ่ได้สปอนเซอร์ดอกแต่ว่ามักกินยี่ห้อนี้นะคะรถสั่งมาเนี่ยค่ะขวดละ ห้าจุดห้า ยูโรนะคะ รถสั่งมาสิบสองขวดนะคะกะนั่นล่ะค่ะคนอีสานบ้านเฮาเนาะไปอยู่ไสก็ขาดปลาแดกบ่ได้เนาะ รถนี่ขาดบ่ได้เด้อปลาแดกนี่ มันอยู่ในเส้นเลือดแล้วจ้ะ <laughs> นี่ล่ะค่ะไปกับเพื่อสิ่งนี้โดยเฉพาะ เพราะว่านัดรับเพิ่นอยู่ใน paris เนาะ แล้วก็รถก็ไปแวะซื้อของอยู่ในร้านไทยอะค่ะว่ามาเบิ่งว่ารถได้หยังแน่เนาะ แล้วก็อีกอย่างที่รถภูมิใจนำเสนอ เนี่ยค่ะไม้กวาด หาอยู่ตั้งโดนหาบ่เห็นจักเทื่อเนาะบัดสิเห็นไปเห็นอยู่ร้านไทยคือกันเพราะว่าไม้กวาดอยู่นี่นะคะมันกวาดบ่หลอนเนาะมันบ่คือไม้กวาดบ้านเฮาที่รถไปซื้อมาพร้อมกันก็สิมี ถุง ถุงเอามาไว้ห่ออาหารนะคะ เอ่อหนึ่งยูโรแปดสิบเดี๋ยวรถสิแปะราคาไทยไว้ไว้ให้เบิ่งนำเด้อค่ะว่าราคาเท่าใด ที่รถเฮ็ดคลิปนี้ออกมาเพราะรถก็อยากให้ให้ไทยพี่น้องรู้เห็นว่าอั่นชีวิตคนที่อยู่ในเมืองนอกเพิ่นใช้ชีวิตจั่งใดจั่งซี้นะอิหยังที่เราจำเป็นเราก็ต้องซื้อเนาะค่ะเพราะว่าเราบ่สามารถกิน กินอาหารฝรั่งได้เพราะว่าเราต้องกินอาหารบ้านเราแหน่จั่งซี้นะแล้วแล้วแล้วตัวรถเองเนี่ยความชอบโดยเฉพาะตัวรถเองเนี่ยรถเป็นคนที่ติดอาหารบ้านเราแรง แล้วรถก็ได้เอ่อมีดมามีดบาง มีดบางบ้านเราซื่อๆเนี่ยค่ะมีดนี่ราคาห้ายูโรห้าสิบเด้อค่ะนี่ไม้กวาดนี่สองยูโรเก้าสิบห้าค่ะ เดี๋ยวรถสิแปะราคาไทยไว้ให้ ภูมิใจเสนอ แล้วก็อ่ารถก็ไปแวะร้านที่สองอันนี้เป็นเส้นขนมจีนแห้งนะคะอยู่ที่หนึ่ง หนึ่งยูโรสิบซองติมนะคะนี่ รถก็ได้กิมจิมากิมจิต้นผักกาดอ่อนค่ะเป็นหยังรถคือมักติรสชาติมันสิคล้ายๆผักกาดหินบ้านเฮามันสิคล้ายกับเอ่อ ส้มผักเสี้ยนนะคะเนี่ยอยู่นี่บ่มีส้มผักเสี้ยนกินรถก็กินอันนี้เด้อค่ะเพราะรถมักกินพวกของมักของดองนะคะ แล้วก็มีบักพริกที่ขาดบ่ได้เลย บักพริกไปอยู่ไสขาดบักพริกกับปลาแดกบักพริกนี่ราคาสิอยู่สองยูโรเก้าสิบเก้านะคะ แล้วก็อีกอันนึงที่ขาดบ่ได้เลยก็คือบักฮุงเบิ่งเบิ่งหน่วยบักฮุง รถซื้อมาในราคาเจ็ดยูโรห้าสิบแปดซองติมนะคะเวลาฝานก็ฝานเอาเบิดค่ะเอาฮอดแกนค่ะเพราะว่ามันแพงโดนๆกินเทื่อเนาะ นั่นแหละจ้ะ มาม่ารสต้มยำกุ้งแต่ว่าเป็นเอ่อวุ้นเส้นค่ะรสซื้อมาสิบห้าห่อนะคะเพราะว่าโดนๆรถได้เข้าในเมืองเทื่อเนาะบ้านรถน่ะอยู่ห่างจาก paris ค่ะประมาณยี่สิบกิโลเนาะรถนั่งรถไฟไป นะคะเนี่ยรถซื้อมาห้าถุงนะคะเนาะ แล้วก็มีอีหยังอีกรถซื้อหน่อไม้มาพร้อมนะคะหน่อไม้อันนี้มันคือเอ่อหน่อโจดบ้านเฮาอะค่ะเนี่ยผู้ใดเคยกินหน่อโจดแน่หน่อไฟอะล่ะค่ะเนี่ย รถก็สิเอามาแกงหน่อไม้ใส่เห็ดเด้อค่ะ แล้วก็ที่ขาดบ่ได้อีกอย่างที่รถมักกินก็คือหน่อไม้ส้มเนาะค่ะหน่อไม้ดองเนี่ยแหละค่ะเอามาเฮ็ดได้หลายเมนูเนาะค่ะเอามาซุปหน่อไม้ส้มผัดเผ็ดหรือว่าเอามาแกงก็ได้นะคะรสมักหลายขาดบ่ได้เด้อจ้ะ นี่แหละค่ะอ่าหน่อไม้ดองนี่ราคาสิอยู่ที่สี่ยูโรเจ็ดสิบห้าค่ะราคาหน่อไม้กระป๋องธรรมดาเนี่ยหน่อไม้หน่อโจดนี่หนึ่งยูโรเก้าสิบห้าบาท แล้วกันนี่ค่ะเห็ดเผาะเด้อค่ะเอาใส่กระป๋องมาราคาเห็ดเผาะสิอยู่ที่หกยูโรเก้าสิบห้าเด้อค่ะเกือบเจ็ดยูโรนะคะรถบ่เคยกินจักเทื่อแต่ว่ารถก็สิลองกินเบิ่งว่ามันสิแซ่บคือของสดบ้านเฮาบ่ปลาเค็มค่ะ ปลาเค็มปลาแดดเดียวเนาะรถจะเอามานึ่งกินกับแจ่วเนาะราคาสิอยู่ที่เอ่อ หกยูโรเจ็ดสิบเด้อค่ะแล้วก็จะมีปลาดาดเค็ม ปลาดาดเค็มอยู่ที่ หกยูโรเก้าสิบห้าเด้อค่ะนี่เนี่ยค่ะ อืมเอาไว้ หมูสามชั้นจะอยู่ที่หกยูโรเก้าเก้าสิบสามยูโร แล้วก็มีเนื้อขาลายรถจะมาเฮ็ดกินจิ้มจุ่มเนาะ อยู่ที่ห้ายูโรสิบเก้า ลิ้นเป็ดจ้าอันนี้ลิ้นเป็ดจะอยู่ที่สี่ยูโรเก้าสิบห้านะคะ แล้วก็ตีนไก่ครึ่งโลค่ะเราจะมาต้มน้ำข้าวปุ้นเนาะตีนไก่อยู่ที่หนึ่งยูโรเก้าสิบห้า เก้าสิบแปดเด้อค่ะถูกลงมาแน่ แล้วก็จะมีเอ่อปีกไก่ค่ะปีกอ่าส่วนกลางของเขาเราซื้อมาสองแพ็คแพ็คนี่สองยูโรหกสิบเอ็ดลดราคาค่ะแพ็คนี้สิอยู่สองยูโรเจ็ดสิบเจ็ดนะคะ ใบบักกูดนะคะใบบักกูดแบบแช่แข็ง <laughs> มันบ่มีแบบสดบ้านเฮานะคะนี่ใบบักกูดใบบักกูดสิอยู่ที่หนึ่งยูโรสี่สิบห้าอ่ากระเทียมโลนึงกระเทียมโลนึงสิอยู่ที่กระเทียมกระเทียมกระเทียม ปลานิ่นค่ะแช่แข็งมากค่ะอยู่ที่ห้ายูโรแปดเอ่อแปดสิบสามนะคะเดี๋ยวรถเอาของพวกนี้ไปแช่แข็งก็ได้ค่ะของแช่แข็งเดี๋ยวมันจะละลายก่อนเนาะ แล้วก็สิมีกระเพาะหมูด้วยค่ะรสจะต้มยำหรือว่ายำก็ได้ค่ะ เดี๋ยวค่ะรสมาก แล้วก็มีเส้นใหญ่ค่ะมื้อนี้สิผัดซีอิ๊วเส้นใหญ่เนาะค่ะใส่ใบคะน้าเนาะค่ะเส้นใหญ่เส้นใหญ่สิอยู่ที่สองยูโรอ่าเจ็ดสิบแปดเด้อค่ะเมื่อกี้นี่กระเพาะหมูสิอยู่สามยูโรสิบเด้อค่ะคะน้านี่สิอยู่เอ่อสองยูโรเจ็ดสิบสี่แล้วก็อันนี้เอ่อผักชีใบเลื่อยหรือว่าผักหอมเปรย์บ้านเฮาก็อยู่สองยูโรห้าสิบเด้อค่ะนี่ แล้วก็ มีตะไคร้ ตะไคร้รสซื้อมาที่ซิโทแนนตะไคร้อยู่ที่สามยูโรสามยูโรเก้าสิบเจ็ด เนี่ยค่ะซ้ำนี่แหละค่ะ แล้วก็ อีกอย่างหนึ่งนี่ค่ะทูนค่ะผู้ใดเคยกินแน่ทูน รสสี เอามากินกับตับกหุ่งนะคะแซ่บอันเนี้ยทูนนี่สิอยู่ที่เอ่อสองยูโรสามสิบหกเด้อค่ะ แล้วก็อันนี้จะเป็น สาลี่เกาหลีค่ะเขาเจ้าว่ามันแซ่บ เบิ่งเบิ่งหน่วย หน่วยบักใหญ่สาลี่เกาหลีสิอยู่ที่ เอ่อโอ้บ่แม่น บ่แม่นจ้ะเว้าผิด คูณส่ำเนี่ยค่ะสามยูโรยี่สิบ สาลี่เกาหลีเนาะสองหน่วยรถซื้ออยู่สองยูโรเจ็ดสิบสี่ ก็ถือว่าบ่แพงค่ะ นี่มันจะออกหวานๆเนาะ นั่นล่ะค่ะ มื้อนี้รถก็ได้ ไปซื้อของนู่นนี่นั่นมา นั่นล่ะค่ะรถก็ มาบอกราคาให้ อ่าท่านผู้ชมได้ฟังนะคะว่าราคาของอยู่ประเทศนอก กับบ้านเฮาอะมันแพงกว่ากันหรือว่าอิหยังจั่งใดอะค่ะ ก็เว้าง่ายๆก็ว่ารถก็มาเปรียบเทียบราคาให้เบิ่งว่ามันแตกต่างกันหลายปานใดเนาะเนี่ยค่ะรถไปซื้อมาบิลนี่เบิด เก้าสิบสาม เก้าสิบสามจุดเจ็ดสิบหกยูโรค่ะอีกบิลหนึ่งเบิด เอ่อ พอรถจอดหลายล้านเนาะสิบเก้ายูโรจุดห้าค่ะอีกบิลหนึ่งเบิดสิบยูโรกว่าๆนั่นแหละค่ะ เอาเป็นว่ารถสิไปผัดซีอิ๊วแล้วเด้อค่ะ เนี่ยค่ะของทั้งหมดที่รถซื้อมาเนาะค่ะ เอ่อ เดี๋ยวรถสิรวมราคาให้ว่าเป็นเท่าใดเนาะโดนๆรถเข้าไปซื้อเทื่อเด้อค่ะประมาณเอ่อเดือนหนึ่งเดือนละเทื่อเด้อค่ะแล้วก็ของที่ อีกจุกๆจิกๆรถสิซื้อเสริมเอาเด้อค่ะอันนี้ก็จะเป็นของของหลักๆที่ว่ามันกินใช้กินได้ได้โดนได้นานเด้อค่ะนี่นะคะจั่งใดก็ถ้ามักคลิปนี้รถก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้รถนำเด้อค่ะรถฝากเนื้อฝากตัวเด้อค่ะเอาเป็นว่าพ้อกันคลิปหน้าเด้อค่ะคลิปหน้ารถสิพาเฮ็ดหยังถ้าเบิ่งเด้อค่ะว่าคลิปหน้ารถสิพาเฮ็ดหยังเนาะบ๊ายบายขอให้ทุกคนมีความสุขเด้อค่ะบ๊ายบาย